กุ้ง
260พอและบ่เราสิเอา ผัดอันนั้นบ่ผัดหอยลายบ่ 3,000กว่าของ เอาหอยลายยังบ่จ้ะ
นี่จะแบบแยกเปลือก
บักน้อยมันบ่คือบักใหญ่
เป็นไหมเป็นไหม
เอ้ย โอ้ยมันแตกถ้ามันแตก ยอมรับ
ได้บ่ แกให้แล้วเด้อคนเดียวนะ
ชอบที่แวน
มันผ่าทาผ่าหลังอย่างเดียวเด้ วิธี เขาดึงเอาหัวมันออกจั่งซี้แล้วเขาก็แกะหัวมัน อย่างนี้
ก็ถามถูก
แล้วเขาก็ดึงอย่างนี้แหละ
มอดำ โอ้ยเดี๋ยวเขาก็เกลียแหละ
เออ เดี๋ยวเขาก็เกลี่ยแหละไปอยู่ผ่าหลัง ผ่าหลังเพื่ออิหยังเอาขี้มันออก นี่เห็นบ่ขี้มันเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นี่เฮ้ย
แป้งกดร้านนี้อร่อยมากนะคะทุกคน
ม่วง30
ใช่
District อ๋อ หนาวบ่
เอาอะไร
ดอกข้อกีตานี่ก็20 บาทพู้นเด้นี่
ว้าวว่ามัน10 บาทนั่น
20นะคะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมหรือเห็ดนางฟ้า
นั่นฟ้า
นางฟ้า น้ำเดือดพดๆเลย นี่ลงไป ข่ากับหัวซิงไคเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปเด้อค่ะพอมันเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเนาะ เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น แล้วก็สิปรุงเลยนะคะ กุ้งไว้ใส่บัดสุดท้ายเนาะ มัดสุดท้าย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมี มะขามเปียกนะคะ อันหมากอิหยังก็ล่ะมะเขือส้มหรือมะเขือเทศ หอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสเลยเด้อจ้ะบาดนี้ เกลือนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำปลา ความนัวเอาตามใจชอบเด้อค่ะ มักส่ำใดเอาส่ำนั้น ของเราใส่ประมาณ1 ทัพพี
เอามันมีน้ำตาลแท้
นี่ค่ะ
ค่ะ
มักพริกเผานะคะ หรือว่าน้ำพริกเผาแล้วแต่ไผใส่หน่อยใส่หลาย มักความแดงส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นนะจ๊ะ
ป้ายังไงจะใส่แล้ว
ใส่อีกจักน้อยหนึ่ง นี่ ชูรสมาค่ะเขาอยากใส่ชูรส ล้างให้แน่เดี๋ยว ตั้งน้ำใส่นี่ทีนึง ฮะ จ๋า อ่ะเอาน้ำใส่ให้แน่ น้ำใส่ให้ป้าแน่
เฮ็ดให้มันเมื่อยอย่าของเฮ็ด
น้ำตาลทรายนะจ๊ะประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผู้ใดมักอันส้มบักนาวก็ใส่บักนาวเด้อค่ะแต่ว่าอยู่บ้านนี่เขามักบักขามเปียกนะจ๊ะ
สวัสดีจ้ะ
ผงชูรสน้อยหนึ่ง เอาละบอ แล้วยัง นี่ค่ะ กุ้งที่เฮาแกะแล้วก็ผ่าหลังไว้นะใส่ลงไปเลยจ้า ผักชีใส่บ่
ป้าใส่ผักเนี่ย
บ่ทันใส่ ไม่ทันใส่จ้า
โอ้ยหอม
ข้าวหนึ่งเด้อจ้าสมน้ำสมเนื้อบ่
เด็ก
สมน้ำสมเนื้อโอเค
เด้ง เด้ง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 
ซิมค่ะ เออ พอดีแล้ว แสงมันสะท้อนเนาะมันก็เลยเป็นจั่งซี้นี่ นี่อ้าวใส่ผักลงไปเลยจ้ะหนู นี่ผักหยังบอกเพิ่นแหน่
มีใบ มะกรูดแล้วก็ ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเป๋บานเฮาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เรียบร้อยหอมห่วยๆแล้วค่ะ
บอกว่าเขาจะเฮ็ดเองก็ไปเฮ็ดให้
ใส่ได้ใส่ได้ เรียบร้อยจ้า นี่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  นี่ นี่จ้า แซ่บๆต้มยำแซ่บๆกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้หยังกินแน่นอจ้า แซ่บบ่แซ่บบ่ พู้นน่ะไปจ้า กินข้าวกินข้าว